เขาไปรวมกันตรงไหนล่ะ เอื้อเจ็ดเค อือหือ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะห่างหายไปนานกับเกม Suspect นะทุกคนวันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างก็แบบเห็นมีอัปเดตมาหลายอย่างนะทุกคนก็คือแบบ มีโหมดใหม่เข้ามาเล่น แต่เข้ามาเช็คดูมันก็ ยังเล่นไม่ได้นะทุกคนยังล็อกอยู่ ก็คือนึกว่ามันจะแบบ อัปเดตสามารถเล่นกับเพื่อนได้อะไรอย่างงี้ก็แบบยังไม่ได้อยู่ดี ตรงนี้มันมีอะไรเปลี่ยนก็คือแบบ มันจะมีสองแผนที่ไว้ทุกคนก็คือแบบแผนที่โรงแรมแล้วก็เป็นแมนชั่นเหมือนเดิมทุกคน ก็คือปะวันนี้ผมก็จะไปเล่นชิวๆให้ดูนะก็แบบโทษทีห่างหายกับเกมนี้ไปนาน <laughs> ปะก็จะไปลองเล่นดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเอ่ออะไรเนี่ย เหมือนนักสืบปะคนหนึ่งแล้วก็ แว่นขยายในคนหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะปะ ไปลองเล่นดูเหมือนเดิมนะขอปิดเสียงเพราะว่ามีแต่เสียงต่างชาติอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องจ้าเดี๋ยวขอฟังหน่อยนึง
Don't know, you are lucky.
Why Louis?
เห็นปะ ผมว่าเกมนี้คนมันเล่นน้อยลงนะความคิดของผมผมคิดว่ามัน มีคนเล่นน้อยลงอะเกมเนี้ยแต่รูปแบบเกมผมว่ามันเข้าท่ากว่า Among Us นะผมว่า โอ้เป็นสอง killer ว่ะ ปะแก้ไข ตอนนี้ผมผมเล่นในคอมนะฮะผมไม่ได้เล่นในโทรศัพท์ ใช้คอมเล่น อ่ะ ประกอบไป โอเค โอเค เฮ้ยคนนี้มันเดินมาหาผมเออ เอานี่ไปใส่ของผู้หญิง แล้วก็อันนี้ โอเค โอเคผ่าน ตัดต้นไม้ มีคนตายปะ อุ้ยตายสองคนเลยเหรอ คือเกมนี้แบบโอ้ยยุ่งยากต้องมาไขปริศนมสนา เดี๋ยวก็ทะเลาะกันก็มีนะที่ผมเจอมา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่แบบ อืมผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้นะแบบ หัวเสียก็มีบางครั้งยอมรับเลย ผมจะลองฟังเขาดูนะว่าเขาพูดอะไรกัน
Hey guys.
No, wait. Phil lie. Phil, why are you lie? It's Phil and Louis. Vote Louis first. If not Louis, then vote me.
I am not the killer. I am not the killer. I was uh, so
Okay.
เห็นไหม
far from the body.
เห็นไหม
I saw Milo
If not Louis, vote me.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทะเลาะกันแล้ว <laughs> โอ้
when I
เรา
at the body. I was far away from.
ฟลามิงโก้เจอโหวตจ้าบิว อ่าเรียบร้อยโอเคโอเคส่วนเราก็แบบ ทำภารกิจต่อ สิบอัน โอเค ง่ายๆจ้า อุ้ยอุ้ยตรงนี้มาสองคนเลย เช็คเก้ โอเค โอเค เอาฟืนมาใส่ตรงนี้ ฟืนใส่ อาจจะได้ยินเสียงคลิกๆหน่อยนะ เพราะว่าผมใช้เมาส์ ประกอบรูป โอเค ผมอยากรู้ว่าอีกคนนี้มันคือใครวะ เป็นลุง ลุงใส่แว่น โอเค ก๊อกน้ำ ใส่ก๊อกน้ำ โอเค ตอนนี้เหลือใคร ดูดิ เฮ้ย สุนัขจิ้งจอกตายทุกคน เขาไปรวมกันตรงไหนล่ะ เอื้อ เจ็ดเค อือหือ
Donna.
No, no, it's Jade, guys. Jade killed in front of me. Trust me, it's Jade.
No, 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 no.
Let's
It's Donna. I came and
Phil.
อื ม
No, Jade killed in front of me.
Donna came.
อีจระเข้เขียวนี่แบบ
Let's not Donna. If it is not Donna, then
Jade killed in front of me.
สุดๆอะ สมน้ำหน้าโดนโหวตซะดอนหน้า แพ้ไปดิ <laughs> โอเค ทุกคนเราชนะนะ โอเค ผมขอไปเล่นอีกสักตาแล้วกัน เออ ไม่ได้เล่นนานก็สนุกดี สนุกดีเหมือนกัน ลุย ไม่ได้เป็นฆาตกรเลย ไป โอ้ย ตอนนี้ไฟน่าจะถูกปิดอยู่ โอเค อ้าว ตายซะละ หลุย เฮ้ยแต่เกมนี้แบบแฟชั่นเยอะจริงวะทุกคน ฟังเขาหน่อยว่าเขาจะพูดว่ายังไง ผมขอสคริปต์นะ
Okay, if it's not Phil, then we can vote Chippy in the next. Okay. If it's not Phil, then Chippy.
คนนี้ คนนี้บอ กว่าถ้าไม่ใช่นกม่วงก็จะเป็นนิก
Be ready, Chippy. I think the other killer is Oli. He's not at all voting.
ปิดเสียงต่อ สำเนียงน่าจะเป็นเหมือนกับคนอินเดียอะไรก็ไม่รู้นะคนเนี้ย ตอนนี้เขาโหวตฟิลิปกันนะ อีนกม่วง นกฮูก ปิวจ้า เอ้ย เอาเรื่องว่ะ จุดสุดท้าย จุดเทียน เอาเอาเร็วเกินไป ช้าเกินไป โอเค ทำให้เหมือนกัน เหมือนรอยกัน เดียวกัน โอเค โอเค ซ่อมห้องน้ำ เฮ้ย ผมรู้ รู้สึกว่ามันมีภารกิจให้ทำเยอะกว่าเดิมปะ อู้ อีนี่ อีนี่จะมาเดินใกล้นะ น่ะ ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง ดอกไม้ โอเค ดอกไม้โกดอยู่ไหน นี่ โอเค ซ่อมก๊อกน้ำ แน่นอน โอเค เหลืออีกจุดหนึ่ง อุ้ย ตายวะ เช็ดเข้ ดอนน่าตาย เอ๊ะ ไม่ใช่ว่าอีชิปปี้เหรอ เพราะว่าเมื่อกี้มันกดกระดิ่งว่ะทุกคน มัน มันกดกระดิ่งใช่ไหม แล้วมันก็ฟัง แล้วมันก็พูดอะไรไม่รู้ ของมันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งฟังไม่รู้เรื่อง เขา โหวตใคร
Duke, where you were in the garden?
เขาโหวตใครวะ คือผมไม่รู้เลยว่าใคร ผมกด skip นะ
Bye, Duke. Bye bye.
உன்னை போட்டது கரெக்ட் தான் டோனா.
น่าจะ ดุจริงป่ะ
உன்னை ஃபர்ஸ்டே போட்டிருக்கணும்.
เออเพราะว่า
Hey, shut up.
เออ
தெரியலையே.
เว้ย ง่ายวะ ง่ายเกิน คือแบบเขาเล่นกันเป็นงานแล้ว เริ่มจะมีคนแบบเล่นกันเป็นงานแล้ว
Ma'am, என்ன சாப்பாடு?
โอเคครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างกับเกม Suspect ไม่ได้เล่นมานาน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ บายบาย